อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องตะลันเลยนะคะที่พระเจ้าให้มาสำหรับนินนะคะการอารักขาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องการเงินนะคะจะเป็นเรื่องการเงินการใช้เวลาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแต่ทั้งหมดเนี้ยมันจะโยงกันแบบแยกออกจากกันไม่ได้เลยนินยกตัวอย่างถ้าการเงินเราไม่ดีเนี่ยความสัมพันธ์กับคนรอบข้างมักจะไม่ดีอยู่แล้วถูกไหมคะแล้วก็มันอาจจะเกิดจากการที่เราใช้เวลาได้ไม่ดีพระเจ้าให้เรามีเวลาเท่ากัน24ชั่วโมงแต่ทำไมเราถึงเป็นคนหนึ่งที่เดือดร้อนในเรื่องนี้ทั้งๆที่พระเจ้าก็ประทานแรงกำลังสติปัญญาให้กับทุกคนที่ยำเกรงในพระองค์อะค่ะนินเชื่อว่าคนที่ยำเกรงในพระเจ้าเนี่ยเราจะได้รับสติปัญญาและการเปิดเผยในเรื่องการทำงานอยู่แล้วนะคะดังนั้นผู้อารักขาที่ดีก็คือวันสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าจะไม่ได้ดูว่า คุณหาเงินได้เท่าไหร่แต่พระเจ้าจะมองว่าจากสิ่งที่พระองค์ให้เราอะค่ะเรา double มันได้เท่าไหร่เพราะว่าคนที่มี5ตะลัน กลับมารายงานว่ามี2เท่าพระเจ้าบอกว่าดีและสัตย์ซื่อเจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อใช่ไหมคะคนที่มี2ก็เหมือนกันกลับมา2เท่าคนแรก5เราได้2เท่าเป็น10คนที่2 2เราได้2เท่าเป็น4ใช่ไหมคะแต่คำชมเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะไม่มีคำชมว่าคนที่ทำได้10ได้เยอะกว่า ดังนั้นพระเจ้ามองที่การ double สิ่งที่พระองค์ให้เราแล้วออกไปเป็นพระพรในชีวิตส่วนคนสุดท้ายที่พระเจ้าบอกว่า เจ้าเป็นทาสที่ขี้เกียจ และ เลวใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยแปลว่าพระเจ้ามองเห็นในหลายๆครั้งมันไม่ใช่ข้ออ้างที่เราไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะแต่พระเจ้ามองสิ่งนั้นว่าคุณขี้เกียจหรือเปล่าในการที่จะใช้สิ่งที่พระองค์มี และก็ดูแลตัวเองแล้วไปเป็นพรกับผู้อื่นค่ะ ค่ะสำหรับข่าวดีที่สุดในชีวิตนินนะคะก็คือการได้รู้จักพระเจ้านะคะและมีพระเจ้าในชีวิตจริงๆเพราะว่าเป็นความมั่นใจในการใช้ชีวิตแต่ละวันแล้วก็เป็นสันติสุขที่ ไม่สามารถใช้เงินหรือใช้อะไรไปแลกมาได้เลยนะคะเป็นความมั่นใจ ในการใช้ชีวิตก็อยากให้ข่าวดีเนี้ยไปถึง หูของพี่น้องทุกคนที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้เลยนะคะ ก็มีเพลงมามอบให้ก่อนจากไปนะคะ มอบข่าวดีให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านาน ให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก ให้คนทุกคนได้พบรักในพระเจ้า